สวัสดีครับพบกับผมวินเพชรยนต์รถครอบครัว ที่คุณมั่นใจใครหารถสวยสไตล์สปอร์ตนะครับเป็นรถ SUV ที่เรียกได้ว่ายอดนิยมที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ ยอดขายอันดับหนึ่งเลย เป็นใครไปไม่ได้ครับ ขอแนะนำเลยครับ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ Yaris Cross นะครับ 1.5 Hybrid Premium Luxury เลย เป็นรุ่นท็อปสุดตารางเลยครับ ดีที่สุดหรูที่สุด ออปชั่นเยอะที่สุดเลยนะครับคันนี้เป็นรถบ้าน มือเดียวป้ายแดงนะครับไมล์40,000เท่านั้นเอง ป้ายแดงออกห้างคันนี้ 900,000 แน่นอน แต่วันนี้ค่าตัวคุ้มๆเพียง 759,000 บาทเท่านั้นครับ ฟรีดาวน์ได้สำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับผ่อนเดือนละ 14,000 เท่านั้นเอง รายได้ 28,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบ ไม่ต้องค้ำเบอร์โทรด้านล่างเลยครับ 0646966335 add ไลน์มาได้เลยนะครับ ลูกค้าต่างจังหวัดทั่วไทย เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับ สะดวกสบายมั่นใจได้ซื้อรถกับวินเพชรยนต์ครับ คุณจะได้แต่รถเกรด A ไว้ใช้แน่นอนนะครับ คันนี้สวยมาก Yaris Cross มาเท่าไหร่ก็ขายหมดขายดีจริงๆครับ คันนี้เส้นสายรายละเอียดเป็นอย่างไร ไปกันเลยครับโฉมนี้แน่นอนนะครับ อย่างที่เรียนเราได้เป็นรุ่น Premium Luxury ดีที่สุดท็อปสุดเลย ออปชั่นไม่ธรรมดา ไฟหน้านะครับ ได้เป็นแบบนี้เลยฮะ projector lens สวยๆนะครับ ไฟ daylight light guiding รมดำด้านในสวยมาก ด้านล่างนะครับสปอตไลท์ไฟตัดหมอกนะครับ มีจุดเซ็นเซอร์ให้รอบคันเลยคันนี้นะฮะมาพร้อมกล้อง 360 ด้วยเป็นกล้องถอยนะครับนี่ฮะด้านหน้ากระจังหน้านะครับดีไซน์สวยสปอร์ตมากนะครับคันนี้ผิวพรรณสันเหลี่ยมคมตัวรถนะครับสวยเดิมแน่นอนครับรถทุกคันของเราคัดพิเศษเกรด A ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัวถังไม่มีตัดต่อไม่มีกลับสี เครื่องยนต์ไม่มีเปลี่ยนเล่มทะเบียนอยู่ครบสมบูรณ์ไม่มีชำรุดสูญหาย จะซื้อรถมือ 2 ตอนนี้ทั้งทีนะครับต้องซื้อรถกับบริษัทใหญ่ที่ไว้ใจได้ เพชรยนต์เปิดมา 27 ปีแล้วครับบนพื้นฐานของความเป็นมืออาชีพคันรถสวยด้วยใจนะครับรถไม่สวยเราไม่ขายว่ากันอย่างนี้ ลูกค้าดูรถไม่เป็นไม่ใช่ปัญหาครับเรามีทีมช่างมืออาชีพ จากบริษัทชิคนะครับมาตรฐานจากเยอรมนี เข้ามาตรวจเช็ครถให้นะครับ 274 จุดรอบคันเลย มั่นใจได้นะครับ สวยคุ้มค่าแบบนี้นะครับ มีที่เพชรยนต์เท่านั้น ไปกันต่อนะครับ เชื่อมโยงกันระหว่างตัวกันชนหน้านะครับ ด้านล่างนี่ฮะแต่งเป็นชุดสเกิร์ตสวยมากครับ ล้อนะครับได้เป็นล้อแม็ก two-tone นะฮะแบบนี้ปัดเงาเรียบร้อยนะครับ แบบนี้เลยขอบ 18 ยางโยโกฮาม่าบลูเอิร์ธครับ ดอกลึกใช้อีกยาวปีกนกโช้คอัพด้านในอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับคันนี้ได้เป็นรุ่นไฮบริดด้วยนะครับ 23 โลลิตรต้องมีให้ครับ คันนี้ประหยัดมากๆนะฮะกระจกเดิมแท้โตโยต้ารอบคันตรวจเช็คแล้วนะครับ คันนี้ติดฟิล์มบานหน้า 40 นะครับ ด้านข้าง 60 นะฮะ เป็นฟิล์มเซรามิกนี่ฮะ ให้ความมืดให้ความเป็นส่วนตัวนะครับ เซ็นเซอร์มีให้นะครับ เป็นแบบ Adaptive ด้านหน้านะเป็นเซ็นเซอร์ป้องกันการชนด้านหน้ามีให้ด้วยนะฮะ ที่สำคัญนะครับตรงนี้คันนี้นะเราได้เป็นกล้อง 360 รอบคันนี่ฮะเป็นกล้องด้านล่าง นะครับเวลาถอยจอดอะไรต่างๆนี่ถือว่าสะดวกสบายมากๆนะฮะแล้วก็ด้านบนนะฮะพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือในรุ่นนี้เนี่ยเราได้เป็นตัวหลังคา panoramic roof นะครับเป็นหลังคาแก้วยาวเลย เดินทางท่องเที่ยวต่างจังหวัดสบายเลยครับ สมรรถนะดีด้วยคันนี้นะฮะกุญแจได้เป็นแบบ Smart Entry นะครับลักษณะจะเป็นแบบ keyless แบบนี้ นะฮะสวยหรูหรามาก นะครับไปกันต่อเลย กระจกข้างพับปรับไฟฟ้าไฟเลี้ยว LED มีให้ นะครับมือเปิดก็นี่ฮะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับด้านในรุ่นท็อปนะครับคันที่ผมย้ำก่อน เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ทำความสะอาดใดๆนะครับมาปุ๊บผมรีวิวให้ดูเลยนะฮะไล่เรียงกันมานะฮะดูด้านในเบาะเป็นทรงนะครับสไตล์สปอร์ตซึ่งกึ่ง bucket seat นะฮะค่อนข้างสวย ด้านบนเนี่ยฮะหลังคา panoramic roof โอ้โห คุ้มค่ามากๆนะครับในรถ segment นี้นะ ได้ออปชั่นดีขนาดนี้นะครับในราคาที่ประหยัดจากป้ายแดงไปหลายแสนนี่ฮะคุ้มมากๆเลย ภายในดีไซน์ใหม่ บิวอัพใหม่หมดเลยครับ Yaris Cross ถือว่าได้รับการตอบรับดีเยี่ยมเลยสำหรับคนไทยนะ ยอดขายดีมากเป็นรถที่กระชับฉับไวขับดีนะครับเทคโนโลยีดีแล้วก็ประหยัดน้ำมัน นี่ฮะดีไซน์ตรงบริเวณแผงข้าง สวยมากนะครับ ได้เป็นวัสดุ soft touch ตัดสลับกับหนัง สีเทาครับ แบบนี้แล้วก็เป็นดีไซน์นะครับ โอ้โห นะฮะกราฟิกมี layer นะครับ ตรงมือเปิด สวยมากครับคันนี้ ด้านล่างมีที่วางแก้วน้ำบางขวดน้ำได้เลยนะครับชุดลำโพงกลาง และลำโพง tweeter มีให้เรียบร้อยน็อตไม่ขยับไม่ขันไม่ไข สวยเดิมครับ นะฮะไล่เรียงกันมาตรงบริเวณเสา B นี่ฮะ น็อตเสา B สวยเดิมนะครับหูกลอนเดิมน็อตไม่ขยับเลยแอร์แบ็กมีให้รอบคัน นี่ฮะความปลอดภัยจัดเต็มเลยครับคันนี้นะฮะใครออกได้บ้างครับ ออกรถได้ทุกอาชีพนะครับพ่อค้าแม่ขายพนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจอาชีพอิสระ อาชีพรับเหมานะครับที่มีรายได้ประจำตรวจสอบได้เดือนละ 28,000 ขึ้นไป ทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะครับแล้วยิ่งลูกค้าเครดิตดีนะผ่อนบ้านผ่อนรถนะครับมีบัตรเครดิตผ่อนดีผ่อนตรงเกินปี รับดอกเบี้ยพิเศษไปด้วยนะครับตอนนี้เริ่มต้น 4 ปีที่ 1.99% เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดนะครับเรามีให้ด้วย โอ้โห คุ้มค่ามากๆนะฮะด้านหลังนะครับนี่ครับผมพาดูต่อเลยเห็นไหมฮะแผงข้างสวยๆนะครับดีไซน์ดีมาก เบาะก็ปรับพับได้นะครับ พับแบบ 60-40 มี ISOFIX เบาะสวยตึงไม่ยุบไม่ขาด 3 หมอน ด้านหลังมีแอร์หลังให้ นะครับแบบนี้ สวยๆ ผมชอบหลังคามากเลย ด้านหลังนะฮะเนี่ย แต่เดี๋ยวต้องทำความสะอาดนะครับคันนี้ย้ำกันก่อนอย่างที่เรียนนะครับรถยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเลยนะฮะน้ำก็ยังไม่ได้ล้างนะครับ แต่ว่าเรารีวิวให้ดูเพียวๆแบบนี้นะครับ มาดูผิวพรรณสันเหลี่ยมว่าโอเค รถสวยคุ้มค่ามากๆเลย ดิสเบรก4ล้อนะครับ ระบบเบรก ABS BA EBD ต่างๆ มีครบ นะครับนี่ฮะความปลอดภัยจัดเต็ม ด้านหลังไฟท้ายดีไซน์สวยมากนะครับ เป็นเอกลักษณ์เลย Yaris Cross เดินทางไปใกล้ไปไกลบนถนนนะ เห็นไฟท้ายแบบนี้ฮะดีไซน์สวยมากเป็นแบบ Light Guiding นะครับเซ็นเซอร์มีให้รอบคัน แล้วก็คันนี้นะครับเป็นแบบ kick sensor ด้วยเตะเปิด นะฮะสะดวกสบายมากๆนะครับด้านหลังก็จะเป็นนี่ฮะได้เป็นไฟเบรกดวงที่ 3 เป็นแบบ LED shark fin ด้านบน แล้วก็มีเป็น rack หลังคาด้านบนให้นะครับกล้องถอยมีให้นะครับ อันนี้เป็นแบบ kick sensor นะครับ นี่ฮะ เตะเปิดเซ็นเซอร์จะอยู่ด้านล่างนะครับเซ็นเซอร์จะมี 2 ฝั่ง นะฮะสวยงามมากๆ คุ้มค่ามากๆนะไฟท้ายเดิม นะครับแท้เดิมโรงงานเลยสปอตเม็ดอาร์คตรงบริเวณด้านข้าง สวยเดิมนะครับ ผมชี้ชัดให้ดูนะ นี่ฮะน็อตไม่ขยับแน่นอนนะครับ ไมล์40,000หายากครับ มาเร็วไปเร็วแน่นอนนะครับ ราคา 759,000 ป้ายแดง 900,000 แน่นอนครับ นี่ฮะไฟท้าย นะครับ สวยเดิมโรงงานเลย ด้านท้ายก็จะมีถาดท้ายให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นนะฮะตัวบัง ของต่างๆนะครับ จะพับเบาะเรียบไปเลยก็ได้ จะเอาตัวนี้ออกก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ปลดง่าย นี่ฮะปลดออกก็ ออกได้เลย นะครับ แล้วก็พับเบาะเรียบไปเพิ่มพื้นที่ใช้สอยได้ด้านหลัง นะขนข้าวขนของเดินทางท่องเที่ยวได้หมดครับคันนี้ นะครับ759,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อน14,000จัดไปเลยครับ สวยๆ คุ้มๆ แบบนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านในต่อเลยนะครับ ตรงบริเวณคนขับ นะฮะนี่ฮะเปิดออกมาด้านใน กระจกเดิมแท้โตโยต้ารอบคันนะครับ ชัดเจน ฟิล์มไฮคูลติดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ร้อนเลย กระจกไฟฟ้า 4 บานปรับออโต้ที่คนขับ 1 บาน central lock ล็อกกระจกปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยมือเปิดเป็นแบบโครเมียมนะครับพนักแขนเป็นหนังบุนุ่มนะ สวยมากเลยแล้วก็เป็นงาน piano black นะครับ สวยกริบเลยลำโพง tweeter นะครับ รุ่นท็อป ย้ำกันก่อนได้ลำโพงไพโอเนียนะฮะ นี่ฮะ ชุดลำโพงชุดเครื่องเสียงไม่ธรรมดา เบาะไฟฟ้าคนขับปรับ 6 ทิศทาง นะครับ ตรงบริเวณนี่ฮะหูกรอนเสาบี ตรงฝั่งคนขับน็อตไม่ขยับเลย ไม่ขยับไม่ขันไม่ไขไหมฮะสวยกริบเลย นี่ฮะสวยเดิม นะครับ เบาะสวยตึงไม่ยุบไม่ขาด พาไปดูด้านในกันต่อนะครับ ตรงนี้บริเวณคนขับนะครับไล่เรียงกันมาแผงข้าง ชุด control ด้านข้างตรงนี้นะครับ มีเพิ่มเติมตรงนี้เป็นปุ่ม power door เปิดได้ 3 แบบ เปิดจากรีโมท เปิดจากปุ่ม power door ตรงนี้ และ kick sensor ก็ได้นะครับ ปุ่มกดก็ได้ นะ parking sensor มีให้ นะครับ แล้วก็จะมีตัวแสดงสถานะลมยางด้วย โอ้โห ความปลอดภัยดีมากครับตรงนี้นะครับ แล้วก็มีแจ้งเตือนการชนด้านหน้ามีให้นะครับ traction control นะครับกันเรียกว่ากันล้อหมุนฟรีนะครับ แล้วก็ตัว EV mode นะครับ โหมดไฟฟ้าล้วนมีให้นะครับ ไฟหน้านะครับเป็นแบบ Auto High Beam นะฮะ โอ้โห คุ้มค่ามากๆ ออปชั่นจัดเต็มจริงๆครับ คันนี้แล้วก็ปรับสูงต่ำตรงบริเวณหลอดไฟโปรเจคเตอร์ด้านหน้าได้ นะครับพวงมาลัยเป็นแบบ Multi Function Style Sport เลยนะครับ ปรับได้สี่ทิศทาง นี่ฮะ เดี๋ยวผมปรับให้ดูนะ พวงมาลัยนะครับเป็นแบบ multifunction สไตล์สปอร์ตหุ้มหนังมาให้เรียบร้อยปรับได้สี่ทิศทางนะครับขึ้นลงแล้วก็ใกล้ไกลเข้าออกนะฮะแอร์แบ็กมีให้รอบคันโอ้โหความปลอดภัยจัดเต็มนะครับตรงนี้ก็มีปุ่มควบคุมอันนี้นะตรงบริเวณกล้อง ด้านหน้าเห็นไหมฮะเนี่ยกดปุ๊บแล้วก็นะครับกล้องด้านหน้าก็ทำงานนี่ฮะสะดวกสบายมากๆ กดเปลี่ยนโหมดนะครับก็จะมีโหมดเป็นกล้องดูรอบคันเลย นะฮะฟังก์ชันดีมากๆด้านขวาตรงนี้ก็จะเป็นนะฮะ lane alert แล้วก็จะมีตัวนะครับเป็นเรดาร์นะครับควบคุมความเร็ว นะครับมีการแจ้งเตือนก่อนการชนด้วยนะครับโอ้โหใช้ได้เลยคันนี้เลขไมล์นี่เลยฮะ 48,000นะครับเป็นรถบ้านครับเป็นรถบ้าน นะฮะหน้าจอก็ได้เป็นแบบ TFT นะครับเป็นจอสีนะนี่เลยครับ7นิ้วโอ้โห อลังการมากนะครับตัวความเร็วนะครับก็ได้เป็นแบบไฟฟ้านะเป็นแบบดิจิตอลแบบนี้นะฮะทำงานร่วมกับตัว EV Mode นะครับเป็นโหมดมอเตอร์ไฟฟ้าล้วนนะฮะโอ้โหคุ้มมากๆหน้าจออลังการเลยครับนี่ฮะใหญ่10นิ้วเลย โอ้โหใหญ่จริงครับคันนี้ นะฮะเรียกว่าอารมณ์เหมือนแบบเป็นรถเทคโนโลยีรถไฟฟ้าอะไรประมาณนี้ นะครับสวยมากเป็นกล้อง360ด้วยดีไซน์ใหม่หมดบิวอัพใหม่หมดนะครับแอร์เย็นฉ่ำเอกสารคู่มือต่างๆนะครับอยู่ครบภาษีพรบเดี๋ยวต่อให้ นะครับนี่ฮะ ตรงด้านข้างตรงนี้นะครับนี่ฮะมีตัวกรองฝุ่นด้วยนะ PM 2.5 โอ้โหใส่ใจรายละเอียดดีมากนะครับระบบกรองอากาศนะแล้วก็เป็นแอร์ดิจิตอล นะครับปรับได้7ระดับ ด้านล่างก็จะมี USB charger ต่างๆให้นะครับมีทั้ง USB แล้วก็ตัวใช้ Type C มีให้นะครับปุ่ม Standby นะครับปุ่ม Push Start แล้วก็ Wireless Charger นี่ฮะด้านล่างมีให้ด้วยนะครับเกียร์เป็น eCVT นะครับมาพร้อมเกียร์เบรกให้เรียบร้อยเลยโอ้โห คุ้มค่ามากๆนะครับ auto brake hold เบรกมือไฟฟ้ามีให้ตรงนี้นะครับดีไซน์ก็สวยๆครับเป็นที่วางแก้วน้ำนี่ฮะพับออกมาปุ๊บ ซ้ายขวาแบบนี้ วางแก้วน้ำได้ใบใหญ่ๆ2ใบแล้วก็ตรงนี้นะครับพนักแขนได้เป็นหนังบุนุ่มเปิดออกมาก็มี power outlet อีก1จุดวางมือถือได้ คุ้มค่ามากๆครับคันนี้ นะฮะด้านบนกระจกนะครับปรับลดแสงคันนี้เป็นแบบ manual นะปรับแบบ manual ด้านหน้าก็จะมีชุดเซ็นเซอร์ให้กล้องบันทึก มีให้เรียบร้อย นะครับม่านบังแดดซ้ายขวานะครับทั้งคนขับและผู้โดยสารเป็นแบบไฟแบบออโต้ให้ นี่ฮะ ซ้ายขวาเลย นะครับสะดวกสบายมากๆด้านบนก็จะเป็นปุ่มควบคุมนะครับหลังคานี่ฮะ เปิดปิดได้สะดวกสบายมากๆนะครับหลังคาเป็นแบบ panoramic roof นะฮะหลังคาก็เป็นไฟฟ้าแบบนี้ นะฮะเดินนอนดูดาวบนยอดดอยโอ้โหจัดเลยคันนี้ สวยคุ้มค่าแน่นอนนะครับเบาะสวยตึงไม่ยุบไม่ขาดอยู่ในสภาพสมบูรณ์ นี่ฮะ ด้านใน นะครับใครหาอยู่นะครับคันนี้ผมบอกเลยว่ามาเร็วไปเร็วแน่นอนนะครับแต่ใครดูคลิปนี้ได้เห็นก่อนใครนะครับรีบจับรีบจองด่วนเลยเดี๋ยวผมพาไปดูเครื่องยนต์กันต่อเลยครับ สำหรับเครื่องยนต์เราได้เป็นขุมกำลังเบนซิน 1.5 ลิตรทำงานคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ 111 แรงม้าครับ ความแรงความแกร่งความประหยัดหายห่วงอยู่แล้วนะครับบล็อก 2NR ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับในเรื่องสมรรถนะความอึดถึกทนนะฮะแล้วทำงานร่วมกับแบตลิเธียมด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าด้วย โอ้โห ประหยัดน้ำมันมากๆครับคันนี้นะใครต้องการความประหยัดคุ้มๆนะครับ ตอบโจทย์แน่นอนคันนี้นะฮะแล้วก็นะครับสมรรถนะวงเลี้ยวต่างๆนะครับ รวมถึงการรับประกันของ Toyota นะคันนี้นะครับยังรับประกัน warranty ศูนย์โตโยต้ายังอยู่นะ3ปีหรือ 100,000 กิโลนะครับยังเข้าศูนย์โตโยต้าได้ปกติ แบตเตอรี่ไฮบริดรับประกัน 10 ปีไม่จำกัดระยะทาง ระบบไฟฟ้าไฮบริดรับประกันอีก 5 ปี ไม่จำกัดระยะทางครับโอ้โหฟรีค่าแรงอีก 100,000 กิโลนะฮะคุ้มค่าอย่างนี้นะครับรีบจับรีบจองด่วนเลย ผมพาดูโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม ไฟหน้าแท้ไทยโคอิโตะเดิมโรงงานแน่นอนนี่ฮะตรงบริเวณแก้มหน้านะครับปั๊มโตโยต้าชัดเจนนะฮะตรงบริเวณหัวโช้คเบ้าโช้ค สวยๆครับสปอร์ตเมทอาร์คเรียงตัว สวยกริบเลย ซอกหน้าซอกในสวยเดิม คันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ ต้องเรียนอย่างนี้นะฮะเป็นสภาพแรกรับ ผมพาดูด้วยความจริงใจฮะแต่คันนี้ผมมั่นใจเลยว่าสวยกริบแน่นอน นะฮะตรงนี้ นะครับตรงบริเวณคานหม้อน้ำสวยเดิม marking รถปี 23 ครับเนี่ยฮะใหม่กริบเลย จะไปดูป้ายแดงมาดูคันนี้ก่อน นะครับ ประหยัดไป 200,000นะคุ้มมากๆนี่ฮะคานหม้อน้ำเดิมแน่นอนนะครับน็อตไม่ขยับไม่ขันไม่ไข marking เดิมไฟหน้าแท้ไทโคอิโตะเดิมโรงงานนี่ฮะตรงแก้มหน้านะครับปั๊มโตโยต้าชัดเจนแบบนี้นะฮะหัวโช้คเบ้าโช้คสวยเดิมเลย นะฮะ นี่เลยฮะ นะครับใครหารถเกรด A นะครับพรีเมียมแบบนี้คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนปั๊มโตโยต้าชัดเจนแบบนี้ ข้างนอกไม่ว่าจะสีอะไรนะครับ ข้างในสีเทาเห็นไหมฮะข้างในเป็นสีเทานี่ฮะฝากระโปรงเดิมแท้โตโยต้าเป็นแบบนี้ครับนะฮะใครหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะครับ วันรับรถ ใครหาอยู่ห้ามพลาดเลยครับ สำหรับท่านไหนที่กำลังมองหารถครอบครัว SUV นะครับ เรียกว่าไซส์กลางๆ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปที่สำคัญนะครับ ได้เป็นรุ่นท็อป ออปชั่นเต็มระบบไฮบริดด้วยประหยัดน้ำมันแนะนำคันนี้เลยครับ Yaris Cross 1.5 Hybrid Premium Luxury เลยครับ ได้เป็นรุ่นท็อปสุดตารางเลยนะครับ คันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับ คันนี้เลขไมล์เพียง 40,000 เท่านั้นเอง ป้ายแดงออกห้างคันนี้ 900,000 แน่นอนครับ แต่วันนี้ค่าตัวคุ้มๆเพียง 759,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ฟรีดาวน์ได้สำหรับลูกค้าเครดิตดีผ่อนเดือนละ 14,000 ครับ รายได้ 28,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบ ไม่ต้องค้ำเบอร์โทรด้านล่างเลยครับ 0646966335 add ไลน์มาได้เลยนะครับ ลูกค้าต่างจังหวัดทั่วไทย เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับ สะดวกสบายมั่นใจได้ซื้อรถกับวินเพชรยนต์ คุณจะได้แต่รถเกรด A สวยๆ แบบนี้ไว้ใช้แน่นอน วันนี้ขอบคุณมาก ๆสำหรับการติดตามและรับชมนะครับ ถ้าสนใจคันนี้ทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า รถสวย ๆ เข้าใหม่คันถัดไปได้ชมก่อนใครแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ